เบลนะคะจากทีม CEO Kicker ค่ะ คนแรกนะคะก็จะเป็นพี่บอยท่าพระจันทร์ค่ะ ด้วยความที่พี่บอยเนี่ยเขาเล่นสไตล์กองกลาง แล้วเขามีลักษณะการถ่ายบอลที่ดีด้วย แล้วเขาก็สามารถจบสกอร์ได้ดีด้วยค่ะ แล้วก็คนที่สองนะคะก็จะเป็นพี่เบบค่ะ จากทีมคูซัปพอร์เตอร์ค่ะ เพราะว่าพี่เบบเนี่ยเป็นคนที่เบลเล่นด้วยกันเมื่อซีซั่นที่แล้วค่ะซีซั่นที่เราจะเล่นด้วยกันทีมฮิปฮอปค่ะ แล้วเขาเป็นคนที่เป็นกองหน้าที่เก่งมาก สามารถจบสกอร์ได้ คนที่ 3 นะคะ ก็จะเป็นซอนค่ะจากทีมไนท์แบงคอกค่ะ เพราะว่าด้วยความที่ซอนอายุเท่าๆกับเบลค่ะ ก็จะเป็นเพื่อนที่เตะฟุตบอลด้วยกัน รู้สึกว่าซอนมีการเล่นที่โดดเด่นค่ะ คนที่ 4 นะคะ ก็จะเป็นพี่วินจากทีม CEO Kicker ค่ะ ความที่พี่วินเนี่ยเป็นตัวแบกของทีม CEO Kicker เลย เขาจะสามารถจบสกอร์อย่างตอนนี้ค่ะ พี่วินทำไปได้ 3 ประตูแล้วค่ะ คนที่ 5 นะคะ ก็จะเป็นพี่อ้นแขนสองสีนะคะ เป็นอดีตเพื่อนร่วมทีมเก่าจากทีมฮิปฮอปนั่นเองค่ะ เนื่องจากพี่อ้นเนี่ยชอบส่งบอลมาให้เบลปิดสกอร์นะคะ แต่เขาก็ส่งแรงไปหน่อยค่ะทำให้เบลปิดสกอร์ไม่ได้ค่ะ ฝากติดตาม CEO Super League ทุกวันอังคารด้วยนะคะ